กี่เมตรได้พี่เนี่ย นับได้ปะ
ประมาณเจ็ดเมตรนะ
ประมาณ โอ้ยเกือบยี่สิบโลเลยเนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
ตรงไหนเชอล่างเชอล่าง
ก็ใต้ ละแนง
กี่เม็ดพี่เนี่ย
แนงเยอะเนี่ย แล้วก็ ยิงกัดเข้าไป
โอ้โห
ก็เก็บ
เจ็ดตะกั่วไหม
เสียสี
เสียงได้ยินประมาณกี่ทุ่ม
ไม่รู้จำไม่ได้
เหรอได้ยินเสียงกี่นัดอ่ะ
ได้ยินกันสามนัด
เหรอเสียงดังยังไง
มันปากตอนที่แรกก็นึกว่าลูกบอล
อ๋อ
แต่ลูกที่แรกก็นึกว่าลูกบอลแต่มาได้ยินสองนัดอะ
ดังมากไหม
มันไม่แรงเท่าไหร่
ประมาณ
อ่าประมาณลูกบอลนะ
อืม
มันก็ประมาณสักเที่ยงคืนคงได้
เที่ยงคืนคงได้เราได้ยินเสียงเหรอตอนนั้นเรากำลังคัดถั่วเลย
ครับ
ได้ยินเสียงดัง
มัน
น่าจะ
จากน่าจะลงน้ำมาจากนี่เสียง โอ้โห ลุงทุนเขามาถามเมื่อเช้าลุงทุนเขามาเขามาที่ร้านเขาว่าได้ยินไหมเขาบอกว่าโอ้โหเสียงดังมากเขาบอกดังกดทรงยังได้ยินเลย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขามากินข้าวที่ร้านเขา เขาว่าอะไรนะดา มาแช่อยู่คนที่มากินข้าวเขาบอกว่าน่าน่าจะเป็นเสียงระเบิดว่างั้นนะโอ้โหไม่ใช่ระเบิดเลยแต่มันดังเลย
บนถนนเลยใช่ไหมพี่
ป๊าดไปเลยเสียง
รถคันเดียว
จะรถกระบะ
กี่ทีได้ได้ยินกี่ทีกี่ครั้ง
โอ้มันดังสามสามครั้งครั้งแรงดังแรงมาก
ตกใจไหมพี่กลัวไหม
กลัวอยู่ในบ้านเสียงดังขนาดนี้นอนอยู่ในยิน
ขนาดเที่ยงคืนเนี่ยนะพี่
ไปกับรถเลยพี่ได้ยินเสียง
แต่ได้ยินไม่ได้ออกมาหรอกแต่เสียงมันรถกระบะ
ไปพร้อมรถเลยเสียงอ่ะ
เพราะว่าลุงชุนเขามาถามเมื่อเช้านะหลังบ้านน่ะเขามาถามว่าได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงมันดัง บอกว่าอะไร
ช่วงเมื่อคืนนี้เอง
ช่วงช่วงระหว่างหน้าบ้านสจเลยใช่ไหม
ไม่รู้แต่เสียงมันมาเขาเสียงดังมาก
จากหน้าบ้านสจมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่